นี่ครับ
ได้ยอดวิวกับมาถ่ายคลิป
มาเบิ่ง
น้ำคือค่อยแต่
น้ำคือไม่แห้งเลย
มาเบิ่งป่านี่
เอาน้ำอันนี้
ไปสู้ป่ามาพี่น้อง
น้ำถุงนี้มันยังแห้ง
หานโพสมานะเอานี่ละได้อยู่ละ
พูดถึงถ่ายคลิปมาถ่ายอยู่แล้วผู้ถ่ายคลิป
เพื่อสวี
อืม
ผู้เก็บวิธีเนาะ
เออ ได้อยู่ดอก้
โอ ยเดี๋ยวเลย
นี่โหเพิ่นก่อนคุณยาย
เทสวิงก็
นี่โหผู้ถ่ายคลิป
เอาอันนี้เอานี่ป้อนเอาตัวนี้สายยางเอามาชกเอาตัวนี้
เบิ่งเบิ่ง
มัน
ยังแห้ง
มาดูสิ
ค้านโพส
เออ ไปข้าวดีอยู่นึงประเด็นระบบยังได้ทำนี้
อันนี้แม่นมืออาชีพกับซาได้ล่ะ
โอ้ย
เออ
แล่นผู้แล่นผี สายสู้กดผู้ยุสาผู้มดปีมดซาดแซ่น้ำฮะ
อืม
น้ำที่มามันแห้ง
นี่เจ้ามาจับอันไอ้ไง
หางสวิงครับพี่น้อง
คือมันพูดคือรับสายยางเฮ้ยแม่เหรอ
อืม
ตีหลัง
น้ำก็อ่อนๆ เดี๋ยวหอยนะได้เท่านี้แหละ
หอยได้น้อยนึงหอย
พอมันเอาออกนะกระเทเซอร์กระมัง